สิเฮ็ดแจ่วกินกับบักม่วง
Wow.
สิเผ็ดๆแหน่มันจั่งแซ่บแจ่วปลาลงไป ตามด้วยพริกชูนะครับ นี่ อ่ะ ใส่พริกชูลงไป กินแบบธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์อยู่ตรงหน้าเด้อใส่น้ำตาลนำเป็นแจ่วหวานเนาะใส่แจ่วหวานเฮ็ดแจ่วหวานก็ตำบักม่วงเอ๊ะตำบักม่วงผักหอม <coughs> ยายปลูกอยู่ข้างบ้านนี่ซอยลงใส่นี่สิกินกับบักม่วงแจ่วนะครับ สูตรง่ายๆโลดแจ่วอยู่ทุ่งนาสิแซ่บบ่นี่บักม่วงบักม่วงแก้วสดๆจากต้นนะครับ สดจากต้นโอ้ยน้ำลายแตกเลยน้ำลายไหลเลยนะเหลียวเห็นนี่อืม
มาผู้เดียวป้าบ่ได้มาน่ะเอ้าลุงคือว่าป้ามันมานำ
คนละคน คนละโอ้คนละเที่ยว
อืม
ไอ้คนละขาแกงกันเขาหลอกเขาเจ้าหวานหวานจะเศร้าเก็บขายแกงว่า
อ่าสุดยอดอืม
จากคอนเทนต์ทางเข้าไปนั่นเป็นของหวาน
อืม
โอ้ยผมที่สามมันไหนมันสิคืน
ครับครับครับ